สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีหลายหวยท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมมาสามาสายขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ หนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อย ปังเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ฮานอยปังเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เด่นเจ็ดกับแปดวิ่งแปดรูดแปดมาตามนัดเด้อท่านผู้ชมเจ็ดกับแปด มาทั้งสองตัว เมื่อวานนี้เนาะท่านผู้ชมหนูน้อยก็เห็นแต่คอมเมนต์ พอ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ อ่าพอ เอฟ ซี ฟังหนูน้อย เว้าจบคลิปบอ อ่า หนูน้อยก็ได้ตอบคอมเมนต์พอไปและละท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาใหม่เนาะค่ะเนาะฟังหนูน้อยเว้าเด้อค่ะเด้อในคลิปท่านผู้ชม อ่าเลขเด่นนะคะเนาะเลขเด่นจับวินเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ บัดที่นี่ เลขเด่นประจำวันท่านผู้ชมเด่นประจำวันชนกับในสูตรก็คือเก้ากับสาม อันนั้นก็คือเด่นประจำวันเด้ท่านผู้ชมเด่นประจำวันชนกับในสูตรฟังดีๆนะคะเด้อก็คือเก้ากับสามพอคอมเมนต์มาว่า เลขเด่นเก้ากับสาม แต่ว่าไปว่างเจ็ดกับแปด เก้ากับสามนั่นคือเด่นประจำวันเด้อค่ะเด้อคุณพ่อ ส่วนเจ็ดกับแปดก็คือเด่นในสูตรหนูน้อย เจ็ดกับแปดนี่โตที่ขึ้นก่อนก็คือเด่นในสูตรหนูน้อยอันนี้หนูน้อยดึงเด่นตามสูตรลงมาเจาะให้เด้อค่ะเด้อ บ่เกี่ยวกับ เด่นประจำวันเด่นประจำวันชนกับเลขติด เก้ากับสาม อันนั้นก็คือเด่นประจำวันบัดที่นี่เด่นในสูตรหนูน้อยก็คือเจ็ดกับแปด ถ้าเด่นประจำวันมาชนกับในสูตรหนูน้อยปุ๊บ ถ้าบ่ชนกับเด่นในสูตรหนูน้อยสิเจาะ เลขเด่นในสูตรหนูน้อยนี่ใส่เด่นประจำวันเลย เมื่อวานนี้ เจาะแตกนะคะเนาะก็คือเด่นในสูตร หนูน้อยไปเจาะใส่กับ เด่นประจำวัน เข้าไปรอบกาชาด สี่เก้า รอบกาชาดเขาสี่เก้าเก้าสี่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็แปดสามศูนย์แปดสามศูนย์สามแปดเนาะท่านผู้ชม แปดสามไปแตกรอบกาชาดท่านผู้ชม เมื่อวานในกาชาดเด้งบนล่างมีผู้ใดใดบอ น่าจะมีคนใดอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยก็บอกอยู่ว่าฮานอยตารางนี่สี่รอบแต่ว่าเน้นพิเศษปกติ วี ไอ พี กาชาดมาบ่อยท่านผู้ชมกาชาดมาบ่อยถ้ากาชาดเขาแล้วก็คือเล่นได้ถ้ากาชาดหลุดคือหยุดก่อน เฉพาะรอบกาชาดรอบเดียวดิท่านผู้ชมถ้ากาชาดหลุดปุ๊บพ่อแม่พี่น้องหยุดเลยบัดที่นี้ถ้าเขา ปุ๊บจังสิกาชาดมันสิเข้า สองงวดสามงวดติดปุ่นนี้ท่านผู้ชมนี่เขามาจากงวดแล้วท่านผู้ชมรอบกาชาด ถ้าหลุดอย่าฝ่าลงทุน ถ้าเขาแล้วเล่นได้เลยท่านผู้ชม จวดจัดฟาดบึมได้เลยถ้าเลขเขาฮิเดะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบ กาชาดก็เข้าไปที่เจ็ดหา เข้าไปที่เจ็ดหา สิบเอ็ดก็เขาเด้งบนลาง งวดวันที่เก้าเขาบ่ งวดวันที่เก้ากาชาดเขาศูนย์สี่นี่เด้ท่านผู้ชม กาชาดถ้าเขาก็คือเขาต่อเนื่องบ่ต่ำกว่าสี่งวดติดเด้ท่านผู้ชม เก้า สิบ สิบเอ็ด เมื่อวานนี่ก็คือสามงวดติดแล้วท่านผู้ชม เมื่อนี้สิเขาบอกกับบลูเมื่อวานนี่อย่าลืมว่าเด้งบนล่างรอบกาชาด หนูหน่อยถึงได้บอกว่าถ้ารอบกาชาดเขาพ่อแม่พี่น้อง ตามเลยรอบกาชาดฟาดเลยท่านผู้ชม เพราะว่ารอบกาชาด ถ้าเขาแล้วมันจะเขาติดประมาณสามงวดสี่งวดดิท่านผู้ชม เขามาสามงวดติดละท่านผู้ชมมื้อนี้ท่านใดจะไปก็คิดดีๆเด้อค่ะเด้อรอบกาชาดเพราะว่า เขาสามงวดสี่งวดติดเท่านั้นแล้วก็หลุด หลุดแล้วบัดที่นี้พ่อแม่พี่น้อง รอให้กาชาดเขาก่อนดิถ้ากาชาดเขามาปึ๊บมือต่อไปพ่อแม่พี่น้องฟาดได้เลยรอบกาชาดเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ขึ้นแอดมินหนูหน่อยแนะนำท่านผู้ชม แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ อ่าพิเศษปกติบางท่านเพิ่นก็มักพิเศษปกติ วี ไอ พี บางท่านเพิ่นก็เล่นแต่ วี ไอ พี ท่านผู้ชม ฮานอยสามรอบสี่รอบนี่ได้แล้วหยุดเด้อค่ะเด้อบ่เกี่ยวกับกาชาด อ่าพิเศษปกติ วี ไอ พี นี่ได้แล้วหยุด กาชาดซ่อมเบิ่งทางเลขเท่านั้นท่านผู้ชมถ้าหลุดแล้วคือหยุดถ้าเลขมาแล้วมือต่อไปก็คือฟาดได้เลยท่านผู้ชม เพราะว่าในกาชาดเด้งบนล่างพิเศษเก้าสาม เลขเด่นประจำวันกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชมเก้าสาม ปกติสามตัวแตกเด้ท่านผู้ชมเจ็ดกับแปดกอดคอกันมา นี่เด็กคุณพ่อที่หนูน้อย ดึงเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดเด่นของหนูน้อยนี่ลุดยากมากเลยเด้อค่ะเด้อเจ็ดกับแปดนี่ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดเจ็ดกับแปดเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ฮานอยมัดรวมหนูน้อย เลขเด่นสองตัวนี่ หลุดยากมากเลยนะคะ สิให้หนูน้อยไปเจาะเก้ากับสามจังใดเพราะว่า เก้ากับสามมันแค่เด่นประจำวันมันบ่แม่นเด่นในสูตรหนูน้อยตามสูตรหนูน้อยแล้วมันต้องเด่นเจ็ดกับแปดนะคะ อ้าเมื่อวานนี้ก็โชคดีแห้งๆมันๆปังๆกันไปเนาะค่ะเนาะสามตัวแตกท่านผู้ชม สามตัวแตกนะคะ มื้อนี้บ่ย่านบ่คุณพ่อคุณแม่ เหล็ก เมื่อวานนี้เขา สามรอบ เด้งบนล่างสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม อ้ามื้อนี้มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เขามาแล้วบ่ทันเข้ากลุ่มไลน์น้ำโม แอดไลน์ ไอ ดี เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่สนใจเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะสมกับหนูหน่อยฝันดีดอกเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่ หนูหน่อยฝันว่าได้เฮ็ดกับข้าวสู่เอื้อยสู่ลูกสู่หลานกิน เลขฮานอยสามตัวแตก สองตัวแตกเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่เขาคักเขาแน่สมกับฝันดี เมื่อคืนนี่ฝันอยู่เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าฝันได้ลงในน้ำพุ่นเด้ท่านผู้ชม ฝันได้ลงในน้ำปีนขึ้นมาเมื่อยเมื่อยเด้อท่านผู้ชม ฟังความฝันหนูหน่อยเด้อท่านผู้ชม ปีนขึ้นมาจากน้ำ น้ำเป็นหนอง เป็นหนองใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชม เป็นสระ แต่ว่าสระใหญ่กว้างมากเลย ในความฝันนะท่านผู้ชมฝันได้ลงไปในน้ำเมื่อนี้ เลขคือเป็นตาถึกยากแท้ละท่านผู้ชม แต่ว่าปีนขึ้นมาจากน้ำนั้นได้อยู่ ลงไปในน้ำ ปีนขึ้นแต่ว่าปีนขึ้นรถดิท่านผู้ชม ลงไปในน้ำแต่ว่าปีนขึ้นมาเมื่อยเมื่อยเด้อท่านผู้ชม ปีนขึ้นมาจากในน้ำขึ้นรถ แต่ว่าขึ้นได้ท่านผู้ชม ขึ้นได้ แต่ว่ามันเมื่อยท่านผู้ชม เมื่อนี้เลข ฮานอยจังใดพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ลงทุนได้แล้วคือหยุดนะคะ ได้แล้วคือหยุดอาจจะบ่เข้า สองรอบสามรอบอาจจะเข้าแค่ รอบเดียวหรือหางเดียวเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้เสี่ยง เสี่ยงอีหลีท่านผู้ชมบัดที่นี่หนูน้อยจุดธูปมื้อนี้วันพระเด้อค่ะเด้อ วันพระหนูน้อยจุดธูปขอลาวกับไทยนะคะ เออหนูน้อยสิคืนให้อยู่บ่ท่านผู้ชม หนูน้อยขอลาวกับไทย เอาเทียมมีผู้อยากเห็นเนาะค่ะเนาะขอลาวไทยท่านใดจะเอาไปแท่งฮานอยกับว่ากัน เดี๋ยวหนูน้อยคืนบนหน้าจอให้เด้อค่ะเด้อขอลาวกับไทยนะคะตัวเลขถูกบ่ชัดปานใดท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยเบิ่งแล้วมันเป็นตัวเลข สองหกเจ็ดนะคะ เลขงามบ่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขถูกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มากระจัดขัดกับพาน เอาต่อมามาเบิ่งเลขเด่นจับวินกันเลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เก้าศูนย์หกเจ็ดสองสามนะคะ ฟันลงไปในน้ำปีนขึ้นมา แต่ว่ารถ รถสิบล้อหกล้อพุ่นละท่านผู้ชมหกหรือสิบล้อนี่ล่ะ มันจอดอยู่ในน้ำคือกัน ไปเล่นน้ำไหมท่านผู้ชม ปีนขึ้นรถปีนขึ้นเมื่อยเมื่อยเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าปีนขึ้นได้ จังได้จังฟันไปจังสั่น ฟันไปปวงหรอบ่ท่านผู้ชม เด่นเก้ากับศูนย์นะคะเด่น เด่นตามสูตรหนูหน่อยก็คือเก้ากับศูนย์นะคะเด้อ ฟันรูดเจาะศูนย์นะคะ หนูหน่อยเจาะฟันรูดศูนย์เด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เด่นประจำวันมาชนกับในสูตรตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมเป็นตา เป็นตาถือกยากแท้ท่านผู้ชม ต่อมาสิบห้าคู่วินนะคะมีเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เด่นประจำวันฮานอยนี่แม่นเด้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันฮานอยนี่แม่น เก้าสองเก้าสาม ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สาม หกสอง บอแมนท่านผู้ชมต้องหกเจ็ดก่อน หกสองหกเจ็ดนะคะเนาะหกเจ็ดหกสองหกสาม เดี๋ยวท่านผู้ชมหน่อยเขียน เขียนมั่วแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด กับบอมี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เด้อท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม หกเจ็ด หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม และสองสามนะคะ ครบแล้วเด้อค่ะเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ห้า สิบห้านะคะ สิบห้าคู่วินเต็มนะคะฮานอยมัดรวม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เขียน เขียนผิดเขียนถูกท่านผู้ชม เด่นเก้ากับศูนย์เจาะวิ่งฟันรูดศูนย์นะคะ หากท่านใดบ่มักศูนย์เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเหล็กเด่นหนูน้อยบ่พลาดเด้เก้ากับศูนย์นี่ พลาดยากมากเลยเด้อค่ะเด้อ เด่นประจำวันชนกับในสูตรหนูน้อยวันนี้นะคะ ก็คือสองตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม นอกจากเก้ากับศูนย์สองวิ่งรูดได้เด้อท่านผู้ชม วัดที่นี่หนูน้อยสิเจาะ หกคู่เด่น กสิมีศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์สอง เด่นในสูตรเจาะใส่เด่นประจำวันนะคะ บางมือก็เจาะได้บางมือก็เจาะกันบ่ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับเหล็กเด่นท่านผู้ชม บางเที่ยก็ไปนอกสูตร ไปในสิบห้าคู่วินพุ่นเด้ท่านผู้ชม บางเที่ยมันมันบ่มาตามนัดเนาะค่ะเนาะ อ่ะศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่เด่นเน้นเจาะ สองคู่วัดใจท่านผู้ชมหนูหน่อยจิเจาะ เด่น เด่นสองตัวนี้ใส่กับประจำวันเด้อค่ะเด้อเพื่อมันเจาะ ได้ท่านผู้ชมกระเทียมมันมาตามนัด ก็คือสองคู่วัดใจก็คือศูนย์สองนะคะ ศูนย์สองกับเก้าสองเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมสี่รอบนะคะ กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะมื้อนี้รอบกาชาดพ่อแม่พี่น้องระมัดระวัง ยันลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาสามงวดติดแล้วท่านผู้ชมรอบกาชาด พิเศษปกติ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะมื้อนี้เสียงเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นประจำวันมันชนกับสูตรหนูน้อยหน่อยโตหนูน้อยกะย่านอยู่ท่านผู้ชม เอาต่อมาชุดสามตัว สามตัว เมื่อวานนี้ก็สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากได้ธูปเสี่ยงดวง ธูปใบหวย เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยมีลิงก์ร้านค้ามาปักใต้คลิปวิดีโอ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปอุดหนุนน้ำแน่เด้อค่ะเด้อท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเบิ่งท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ มักแบบใดก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อเลขถูกใบหวยปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนน้ำแน่เด้อค่ะเด้อเอาสำหรับถ่ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันสบู่เนาะค่ะเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ